สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับลิงค์ดูบอลในช่วงข่าวเด่นประจำวันนะครับ วันนี้ผมได้หยิบเอาข่าวนี้ขึ้นมานะฮะ อัล เคไลฟี่สยบข่าวปารีสไม่คิดเอาซาลาห์นาเซอร์ อัล เคไลฟี่ครับประธานสโมสรของปารีสแซงต์แชร์กแมงออกมาสยบข่าวลือที่บอกว่าสนใจที่จะคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมนะครับโดยแข้งอียิปต์ครับมีข่าวพัวพันกับเปแอสเชมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่คีเลียน เอ็มบัปเป้มีข่าวลือที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดจนกระทั่งย้ายออกไปแล้วนะครับในขณะที่ซาลาห์มีข่าวอย่างหนักกับสโมสรในซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามครับอัล เคไลฟี่พูดถึงเรื่องนี้กับฟลอเรน เพลเทนเบิร์กนะครับนักข่าวคนดังว่าไม่เป็นความจริงเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่น่าทึ่งและก็เป็นทรัพย์สินที่มีค่าแต่เราไม่คิดถึงเขาเลยบอกตามตรงแน่นอนว่าทุกสโมสรต้องการตัวเขาแต่ข่าวลือนั้นไม่เป็นความจริงผมอยากจะหยุดเรื่องนี้เอาไว้จากทุกสื่อทุกสำนักไม่ว่าใครก็ตามที่อยากจะขายหนังสือพิมพ์ของตัวเองขายข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงผมอยากจะหยุดเรื่องนี้ทั้งหมดเอาไว้และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเสริมทัพของเปแอสเชในช่วงตลาดมกราคมทางเคไลฟี่ก็กล่าวว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะพิจารณาดูแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ลิงค์ดูบอลไว้ด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ